ดีเน่ผู้สาวนี่เน่มาออกแรงงานเนาะ เอ้าคือบ่เฮอผู้บ่าวมาเปลี่ยนว่ะเฮอแฟนมาเปลี่ยนเลยแม่ <laughs> ยังเฮเริ่มมาเนาะโอ้บรรยากาศคักเลยเนาะ
อยู่บ้านเลย
เจ้าอยู่ สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้กับบรรยากาศยามเช้า อยู่ที่ เมืองซบเว้าเนาะ ก็เป็นบ้านซบฮาวทุกคนเมื่อวานนี้บ่าวเสียงก็เดินทางแต่เมืองซัมเตอร์มาเนาะมาฮอดแล้วก็ มาพัก มาพักอยู่ที่ ซบฮาวเนาะจุดหมายของฮาวก็ว่ามานอนอยู่ซบฮาวเนาะเงินพักซบฮาว เงินพักซบฮาว บรรยากาศยามเช้าทุกคนงามเนาะมื้อนี้ก็อยู่ที่ซบฮาว บรรยากาศงามเนาะน้ำหมอกตามภูเขาทุกคนวิวงามเลยเนาะ มื้อนี้บ่าวเสียงก็จะพาทุกคนเลาะเบิ่ง ทางนี้เนาะจะมีทุ่งนาเลยโอ้สุดยอดเลยใส่น้ำมาเนาะไล่ลงตามตีนภูเนาะ ไปบ่าวเสียงก็จะพาทุกคนเลาะ เที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศ ในบ้านซบฮาวเนาะ โอ้เขตนี้ก็เจริญเด้ทุกคนเจริญเนาะ พัฒนาแล้วก็เรื่องการค้าการขายก็ ติดกับชายแดนเวียดนามเนาะติดพันกับชายแดนเวียดนาม บ่าวเสียงก็จะเลาะไปทางนี้แล้วจะมีทุ่งนาทางนั้นเนาะไปไปติดตามชมนำกันเลยทุกคน มื้อนี้ก็คือบรรยากาศ ยามเช้าที่ซบฮาวนั่นก็คือวันที่หนึ่งของเดือนสิบแล้วเนาะทุกคน วันที่หนึ่งเดือนสิบเขตนี้เขาเจ้าก็ เป็นเขตที่จุดค้าขายเนาะเขตนี้เนาะ มีห้านมี ห้านขายเครื่องลายแห้งได้เนาะการพัฒนาเขตนี้ก็ คล้ายๆคือกับตัวเมืองได้เนาะ <laughs> เขตนี้เนี่ย เป็นตลาดเยอะเลยอยู่อยู่จุดนี้เนาะ เมืองซบเบ้านี่ถัดจากตัวเมืองออกมาแล้วก็คือซบฮาวนี่เป็น จุดที่ ที่เยอะกว่าหมู่เนาะที่เยอะกว่าหมู่แล้วก็พัฒนากว่าเขตอื่นสินะ โอ้ก็มีตลาดเลยตลาด เนาะ มีตลาดขายของกินตลาดเป็นตลาด ตลาดสุกเนาะตลาดสดก็มี ไปเลาะเบิ่งเลาะเบิ่งเนาะทางนี้โอ้ยังบ่มีคนมาตอนเช้านี่ บรรยากาศสดเลยเนาะ โอ้ขายผัก บ่ ยังบ่มีคนมาเนาะตอนเช้านี้เนาะสบายดี
เจ้าสบายดี
<laughs> โอ้ใคร
มีคนน้อยตอนเช้า
เนาะต้นต้นแรงว่ะจึงมีคนว่ะโอ้เป็นตลาดแรงเนี่ยเนาะโอ้มักแตงหากะปิดจากสวนมาใหม่ๆนี่นี่มันขายโลนึงเท่าเลยมักแตง
โลสิบพันกีบ
โอ้ขายเป็นธงเนาะธงสิบพันเนาะตลาดบ้าน
<clears throat> ตรงละโล
ตลาดบ้านซบฮาวนะโอ้จะมีซีนหมูซีนงัวเลยก็มีเนาะทางนั้น
นี่นี่มีแต่สิ้นหมูสิ้นวัวบ่มี
มีของ โอ้ เป็นเป็นวางมือบ่เขาที่เขาเจ้ามาไล่ๆฮะนะมือมือเลยกับมือเลย
ตอนแรกมักหลายคน
ต้นแรงโอ้เป็นตลาดแรงนะบ่เป็นตลาดเช้านี่เนาะ
เอาเอาอันเครื่องอยู่บ้านเรา
<laughs> โอ
ซำเหนื้อมา
เจ้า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 
ตอนแรกเขาเลยมาตก
เจ้ากว่าเขตอื่นเนาะคันทาเทียบเบิ่งอยู่ในตัวเมืองสบเบาเนาะก็ว้าบรรยากาศงามทุกคนดูมีหมอกเนาะทางสันภูทางนั้นนี่หมอกงามๆอยู่ที่นี้ก็จะยังมีมีด้านเนาะด้านสมหวังเนาะนี่ด้านสมหวังเป็นด้านที่ลึกลับที่สุดเลยก็ว่าไรทุกคนหลายคนที่บ่ฮู้นี่เนาะด้านนี้สมหวังเนาะจะแยกไปนี้แล้วเนาะคือจะแยกไปทางทางซ้ายมือนี้ทางนี้เนาะโอ้ขายซีนอยู่แคมทางเลยขายซีนหมูจะมีแยกไปนี้ก็แม่นไปหาประเทศเวียดนามเนาะเป็นลานสมหวังเนาะแยกไปนี้นะทางซ้ายมือนี่เนาะเอ่อสิบห้า สิบห้าลักเลยเนาะประมาณนี้คือก็ยังบ่ทันละเอียดเนาะจะถามเขาเจ้าเบิ่งนั่นโอ้ยังมีเฮือนแบบทรงลาวเนาะทรงลาวงามๆนี่เสาไม่ก้มอีกแล้วนี่บ้านซบฮาวก็ยังมีเฮือนที่เป็นเฮือนแบบบูฮานก็ยังมีได้ทุกคนบรรยากาศยามเช้าโอ้งามเลยเนาะวิวก็งามนี่บ้านซบฮาวบรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนาบ้านซบฮาวป้าสวยงามสุดเลยทุกคนงามแท้งามว่า หมอกหน้าสุดเลยเนาะหมอกหนา บรรยากาศงามแท้งามบาเนาะ เนาะ น้องๆอาบ ป้าอาบน้ำคักแท้ ม้วนบ่อาบน้ำนะ <laughs> อาบอีกบ่ อาบเบิ่งแม่ ยกขั้วโอ้ย <laughs> ว้าบรรยากาศสุดเลยเนาะ น้ำม้าทรายน้ำม้าอยู่หลุมนี้อันนี้ก็คือทรายน้ำหาว ทรายน้ำหาว เอาอย่าออกอย่าออกมาไงเด้อ <laughs> เก่งสุดเลยเนาะ ชนบทลาวงามๆ อย่าสุนยอกสูงเลยเด้อ อย่ายอกสูงเลยเด้อ <laughs> คักเนาะ บรรยากาศ สุดเลยทุกคนโคตรดีเนาะ แล้วก็จะยังมีบ้านหนึ่งได้ หนึ่งจุดห้า กิโลนี่ บ้าน นากา บ้านนากาเนาะ ทางซ้ายมือนี้ แต่มันนี้เขาเจ้าเนี่ยทุกคนเนาะเขาจะกระแป้งทางนี่แหละ เกี่ยมเขาสู่ละละละลูกัน เก็บเกี่ยวข้าวเนาะแป้งทาง บรรยากาศสุดเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านนะ บ้านซบหาวนี่มาเมดแหละเนาะนี่ที่ผู้เรือมีนาแถวนี้เนาะ
จากมันดีหายลาบย่อมพ้นเนี่ยนาให้ไว้หัวเจอหลีก็ย้วยอ้อ
<laughs>
นาดีควายโตละ
โอ้ไปทางนี้ก็ยังมีบ้านนึงว่ะ
มี
มีขั้วขามบ่หรือว่าเนี่ยเด้อ
บ่บ่มีเลยเว้ย
อ๋อ บ่มีมีแต่ไว้เหือไปว่ะ
มีสองบาน
โอ้ไปทางนี้น่ะอยู่อยู่อยู่พักทางเนอบ่
เออยังสองบ้านก็ บ้านนี้มันอยู่โลกนี้บ้านนี้เจอปุ่น
โอ้ อยู่ โอ้อยู่อยู่บ้านนาก้ามันอยู่นี่บ่
เออนาคาละนี่ละเจอใส่
อยู่ตีนฟูหันเลยเนาะ โอ้
ตีนปูลงแก้วนี่ละ
เจ้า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 
เอา ลงไปแล้วเออนี่
โอ้บ้านเฮานี่กว้างเนาะไล่เหือนสมควรเนาะ
อันนี้หา ห่วยหาสิไปหื่น
หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าหลังคาเหือนโอ้เนาะเอาขอบใจขอบใจเพราะ
อันนั้นขายทุกเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
อันนั้นขายทุกเจ็ดมัน
ค่ายศูนย์เจ็ดนี่ว่ะโอ้มีค่ายทหารนี่
ขายรถเลย
เนาะ โอ้เนาะ แข็งแรงดีเนาะเขาไก่น้อยก็งาม แต่มื้อนี้ก็ได้บรรยากาศที่พ่อแม่พี่น้องสาวบ้านซบหาวมาออกแรงงานทุกคนผู้เหลือก็ยิ้มแย้มยิ้มแย้มอยู่นี่เนาะ <laughs> มื้อนี้คือว่าเป็นมือพิเศษอะผู้เหลือก็ยิ้มยิ้มอยู่
เส้นลูกลูกมานะ
เนาะเนี่ย <laughs> โอ้เนาะ
ขาวขาวสาวงามได
เขาข้าวเศร้างามอีกเนาะโอ้ผู้เหลืออยากเป็นเคยมาเลยซบหาว
เอาเชือกซับเตอร์วะนี่น่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าสบายดีนี่ผู้สาวนี่เน่มาออกแรงงานเนาะ เอ้าคือบ่เฮอผู้บ่าวมาเปลี่ยนว่ะเฮอแฟนมาเปลี่ยนเลยแม่ <laughs> ยังเฮเริ่มมาเนาะโอ้บรรยากาศคักเลยเนาะ
อยู่บ้านเลย
เจ้าอยู่รู้อยู่ซัมเตอร์
จับเจออยู่บ้าน
อยู่บ้านผัดสะบ้านนั่นล่ะ ในไปยังท่าผ้าเด้อ <laughs> โอ้งามคักงามแน่ทุกคน หอมกินเขาไก่น้อยได้เนาะ สิมาเอาแนวพันธุ์ทางนี้แหละ คือว่างามแท้งามว่า
ไก่น้อย ไก่น้อยสุดขาว
เขาไก่น้อยสุภาพโอ้นาอยู่เขตนี้เขาเจะจะจัดสั้นเป็นทางเนาะ ไปแต่ละบ้อนมีมีทางไปเมื่อเลยเนาะมีทางรถนี่ไปฮอตเลยเนาะ
จัดจัดทางไป
โอ้สะดวกสบายแนวนึงเนาะ อืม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 คัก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 เนาะ นี่พอเพิ่นก็โอ้ยมื้อนี้ก็ยิ้มยิ้มอยู่นะจักมันดีใจแต่ก็เลยมาเพิ่นว่าเห็นยิ้มยิ้มอยู่เนาะ <laughs> เอาบรรยาบรรยากาศดีทุกคน ไทยเฮานี่ก็คือนี่แหละผู้เลอก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ <laughs> ป้าหมอกนะทุกคนเอ้ยหมอกนะทางนั้นนี่ หมอกนะเนาะ